อ่าช่วงนี้ก็มาคุยกับแม่ลูกครอบครัวเจ้าแม่เรือด่วนกันบ้างนะครับแหมได้บรรยากาศมากเลยครับพี่ติ๋มครับ
อือฮึ
มีกระสอบทราย มีสมรภูมิการต่อสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทย
อืม อืมใช่
<laughs> แต่ว่ามีวิวสวยมากเลยนะครับ
วิวแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อนะครับ
อาอา
แล้วก็เห็นนี่ฮะบ้านเก่าแก่ของตระกูลสิงหลกะนะครับอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ
คุณ ใช่ใช่ของคุณแม่ใช่ วัดระฆัง
อ๋อครับ
ค่ะ
พี่ติ๋มนี่มีลูกคนเดียวนะครับ
มีลูกคนเดียวค่ะ
อ๋อครับก็เนี่ยน้องปิ่มนี่นะครับ ได้เจอกันใกล้ชิดกันไหนไหนครับแต่ละวันนะครับพี่ติ๋มครับ
ก็อยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
ทำงานด้วยกัน กลางวันก็บางวันก็ทานข้าวด้วยกัน บางวันก็ทานข้าวเย็นด้วยกัน นะ ก็แทบ แทบว่าก็เจอกันทุกวัน อา
สนิทกับคุณแม่ขนาดไหนครับน้องปิ่มครับ
ก็สนิทแหละค่ะก็เจอกันอยู่แค่เนี้ยค่ะทั้งวันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ด้วยกันค่ะถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดหรือไปไหนอะค่ะ
ก็มีด้วยกันสองแม่ลูกนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าคุณพ่อก็เสียไปกี่ปีแล้วนะครับ
ค่ะ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะแปด ปีแล้วเร็วจัง
อืมครับ แล้วพี่ติ๋มไม่มีลูกน้อยจังเลยครับ
ก็แก่แล้ว
<laughs> มีลูกตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
<chuckles> สี่สิบสอง
โอ้
อา เลยมีคนเดียว อะฮะ
ตอนนั้นเป็นไงมัวแต่ทำงานยุ่งๆหรือไงครับ
ไม่หรอกค่ะ มัน เขาไม่มา ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
อ๋อมีเขาเรียกมันมีมีบุตรยากอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ๆอะฮะ
โอ้
ไม่มาเอง
ครับแต่คนเดียวก็เอาแบบสุดๆไปเลยนะครับ
อา อาก็
น้องน้องปิ่มนี่จบอะไรมาครับทางด้านไหนครับ
จบเอ่อปริญญาตรีด้านการโรงแรมค่ะแล้วก็ปริญญาโทด้านอสังหาริมทรัพย์
ครับ โอ้ที่ที่ประเทศไหนครับ
ที่อเมริกา
โอ้ทั้งสอง
ใช่ค่ะ
สองคุณยายเหรอครับ
ค่ะ
โอ้แล้วอยู่เมืองไทยถึงอายุกี่ขวบนะครับตอนไปเรียนเมืองนอกครับ
ประมาณสิบสี่สิบห้า
อ๋ออยู่เมืองไทยนี่เรียนเรียนเรียนที่ไหนครับถึงชั้นอะไรครับ
ก็เรียนถึงชั้นมสามค่ะ
แล้วแม่ติ๋มนี่มีวิธีหรือสไตล์การเลี้ยงดูลูกยังไงบ้างครับ
ก็พยายามแนะนำนะคะ ก็พยายามใกล้ชิดเขา แล้วคุยกับเขา เป็นเพื่อนกับเขานะคะ เนื่อง เนื่องจากวัยเราห่างกันเยอะ มันอาจจะมีข้อแตกต่าง แต่ก็ตอนนี้รู้สึกว่า เอ่อ พี่ติ๋มน่าจะเยาว์วัยกับเขาแล้วในแง่ของ สติปัญญา
เออช่องว่างระหว่างวัยฮะน้องปิ่มฮะคุณแม่ก็ตอนมีเราก็อายุสี่สิบกว่ามันห่างกันสี่สิบกว่าปีครับมันมีปัญหาไหมครับในการสื่อสารในการพูดคุยหรือปรึกษาเรื่องต่างๆหรือแม้แต่เรื่องหัวใจ
ค่ะ
อืมเอ
เออน้องปิ่มครับ
อ ๆ
อ๋อก็มีบ้างอะค่ะช่องว่างระหว่างวัยอะค่ะก็ก็ทะเลาะกันทุกวัน
อ้าวทะเลาะกันด้วยเหรอ?
<laughs> มีบ้าง เช่นยังไงฮะ
ล้อเล่น
เช่นเช่นยังไงฮะ
<laughs> ก็เถียงกันไปเถียงกันมาแม่ลูกไงคะไม่รู้จะเถียงกับใคร
อ๋อก็ตามภาษา
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วเดี๋ยวก็ดีกัน
พี่ โอ้พี่ติ๋มครับอย่างแบบแหมตระกูลไฮโซเงี้ยการเลี้ยงดูลูกเดี๋ยวลูกสาวด้วยนะต้องอยู่ในกฎในระเบียบห้ามออกนอกไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันต้องเข้มงวดขนาดไหนครับ
คิดว่าเราไม่มีระเบียบนะฮะมันน่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะและความเหมาะสมของการใช้ชีวิตในบางช่วงบางตอนณวันนี้เนี่ยเขาก็มีอิสระพอสมควรนะฮะถึงเขาจะอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันแต่เขาก็มีอิสระที่จะไปไหนต่อไหนได้อยู่ตามปกติไม่ไม่มีว่าไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไม่มีฮะ เพราะว่าเขาโอกาสที่เขาอยู่เมืองนอกมาตั้งเจ็ดแปดปีเนี่ยเขาก็เป็นอิสระพอสมควรอยู่แล้วเมื่อกลับมาอยู่เมืองไทยไม่น่าที่จะไป
อ๋อ ครับ
จำกัดอะไรเขานะฮะเพียงแต่ว่าเราอยากจะขอทราบเพื่อว่าจะได้เตือนได้อะไรได้เท่านั้นเอง
อ๋อครับก็ให้เขาอิสระ พอสมควรนะครับน้องปิ่มครับ <laughs> แม่คุณแม่ติ๋มนี่ดุไหมครับน้องปิ่มครับ
ค่ะ ก็เวลาที่ทำงานก็จะดุค่ะก็จะมีอีกลุคหนึ่งนะคะแต่เวลาอยู่บ้านก็รีแลกซ์ชอบเล่นเปียโนอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไร
อ๋อ <laughs> เปียโนนี่ขาดไม่ได้เลยครับ
ทุกเช้าอะค่ะ
ตอนนี้กำลังร้อนวิชาเลยนะครับต้องโชว์ตลอดนะครับ
ทุกเช้าแล้วกลับบ้านก็เล่นด้วยค่ะวันละสองรอบ
แล้ว อ๋อ แล้วน้องปิ่ม
เป็นการผ่อนคลาย
<laughs> น้องปิ่มมีส่วนช่วยให้กำลังใจคุณแม่ไงบ้างครับ
ให้กำลังใจเหรอคะก็
อ่าอย่างเรื่องเปียโนเนี่ยคุณแม่มุ่งมั่นมากนะครับ
อ๋อค่ะคุณแม่ก็จะทุกปีก็จะมีคอนเสิร์ตหนึ่งครั้งค่ะในวันวันเกิดนะคะก็จะทุกคนก็จะเตรียมการกันหลายเดือนเลยค่ะให้คุณแม่เล่นเปียโน
อ๋อเป็นประเพณีวันเกิดของแม่ติ๋มเลยนะครับ
เพราะว่าวันอื่นไม่มีใครยอมฟังค่ะแต่วันเกิดทุก
ค่ะ
<laughs>
คนต้องจำเป็นต้องมาฟัง
ก็ให้กำลังใจทุกคนปรบมือ
เป็นความชอบธรรมก็มาฟังเราเล่นเปียโน <laughs> อ๋อนะฮะก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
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 โอ้แต่ว่าเอ่อน้องปิ่มเนี่ยเขาก็เติบโตมาแบบแนวแนวแบบ ฝรั่งอ่ะคือเน้นความอิสระตั้งแต่การเป็นนานาชาติถูกไหมครับ
อ่า ใช่ อืมอ่า
แล้วก็ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยบางทีเรื่องอ่าอย่างเช่นเรื่องสไตล์การแต่งตัวเนี่ยแม่ติ๋มต้องเข้มงวดไหมครับต้องคอยบอกเขายังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ คือต้องต้องเข้มงวดนิดหนึ่งเรื่องการแต่งตัวนะคะเพราะบางทีเนี่ยต้องเตือนเขาอย่าใส่สีดำเยอะนักเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยสีดำไม่ได้ไปงานหมั้นงานแต่งงานงานอะไรเนี่ยไม่ได้นะคะแล้วก็นุ่งกระโปรงเวลาไปติดต่อใครอย่าให้มันสั้นมากนักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับ
ต้องต้องต้องบอกเหมือนกันนะ
แต่มีเขาวัยรุ่นนะแล้วก็ก็เรื่องปกติอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องปิ่มฮะ
อ่า ใช่ค่ะ คือแต่งตัวต้องมี
แล้วไงสีดำเป็นสีอาร์ต
อ๋อ
ก็สีดำใส่ได้ทุก season นะคะก็หน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงไม่
อ๋อ
ไม่มาใส่แบบลายดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ งั้นแสดงว่าน้องปิ่มนี่เขาก็คือเติบโตแล้วก็อยู่กับวัฒนธรรมแบบต่างชาติแบบฝรั่งมาเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตถูกไหมครับก็ต้องมาปรับให้เข้ากับวิถีไทย
ค่ะ ค่ะ ใช่แต่เขา
ก็มีคุณแม่เนี่ยคอยคอยปรับให้เหรอครับยังไงฮะ
อ่า ค่ะแต่เขาก็เป็นไทยเยอะนะคะดูแล้วไม่ใช่ดูเป็นแบบเด็กเก้งก้างเด็กฝรั่งฝรั่งอะไรดูมีความเป็นไทยมีความละเอียดละอ่อนแล้วก็มีความยิ้มแบบมีอารมณ์คนไทยมองไปแล้วก็ดูเป็นคนไทย อาใช่ไหมคะอา
เออใช่ครับเพราะโครงหน้าของน้องปิ่มนี่โอ้โหได้แบบ
อาใช่เขาเป็นไทยเลยอาใช่
ไทยแท้มาเลยนะครับ เสน่ห์แบบวิถีไทยนี่นะฮะ
อาใช่ใช่ๆ ๆ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนนี่ไปด้วยกันบ่อยไหมครับแม่แม่ลูกๆเนี่ยครับ
ก็ไปด้วยกันบ่อยค่ะ
เช่น
ก็ทานข้าวไปทำกิจกรรมเล่นกีฬา ปิ่มไปขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะมาดูค่ะ
ไปด อาตามไปดู อา
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมของลูกสาวเนี่ยนะครับคุณ
ค่ะ
ลูกสาวบ้าง
แม่ก็จะไปเป็นเพื่อน
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นของแม่ทั้งหมด ตอนนี้เป็นของเขาแทบจะทั้งหมดที่ต้องตามไปดู
แล้วฮะ
แล้วก็ไปดูแลหมาที่เขาเอาไปด้วย
อ๋อต้องดูแลหมาด้วยนะครับ <laughs> ใช่
ใช่ <chuckles>
คือเขาอยากจะทำอะไรแล้วก็คอยไปดูไปครับเป็นเพื่อนเขา
อาเราเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงนะครับ
ฮะ
อ่าแล้วเรื่องอ่าเรื่องแฟนเรื่องแม่เรื่องผู้ชายเงี้ยแม่ติ๋มให้คำแนะนำยังไงครับ
อืม
ให้คำแนะนำยังไง
<chuckles> ต้องถาม
แม่ก็บอกว่าให้เป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ชอบใครแม่ก็ไม่เคยแบบว่าห้าม
ครับ
ค่ะ
พอนี่เห็นแบบมีข่าวก็สิบซุบซิบมีข่าวในวงการบันเทิงไงกับดาราเงี้ยฮะไปคบกับไปเอ่ยชื่อเขาเป็นข่าวอยู่แล้วนะปั้นจันอย่างเงี้ยคุณแม่ยังไงครับ
<chuckles> <laughs>
ก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
<chuckles>
ยังไม่ให้แบบตัดสินใจอะไร
<chuckles>
ต้องดูใช้เวลาครับ
ค่ะก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อเรื่องพวกนี้คุณแม่ให้แนวทางไว้ยังไงครับ
คือคุณแม่ก็บอกว่า คือทุกอย่างเนี่ยมันก็มีวาระของ ของชีวิตนะคะ และ ณ วันนี้เนี่ยมันก็จะมีว่าชีวิตอยู่ในขั้นไหน และการรู้จักเขามาเป็นระดับ level ระดับยังไง คุณแม่ก็จะพยายามคุยให้เขาฟังว่า ณ วันนี้เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง หรือว่ามันมีความเหมาะสมอะไรแค่ไหน และเขาก็ต้องใช้ความคิดของเขาเอง เพราะมันคือชีวิตของเขา
อ๋อ
นะคะ แต่คุณแม่ก็บอกได้ แต่คงจะไปห้ามปราม หรือว่าจะไปกำหนดทิศทางในชีวิตเขา น่าจะลำบาก
อ๋อ
ลำบาก
ครับ
ค่ะ
แต่โดยธรรมชาติเนี่ยลูกคนเดียวนี่ก็จะแบบยังไงอะมาอีโก้แรงอาจจะหัวดื้อหน่อยแต่ไม่ทราบน้องปิ่มเป็นไงไหมครับ
ใช่ อา เขา เขาดื้อเงียบ ดื้อเงียบอา
ดื้อ
ดื้อเงียบ คิด คิดว่าดื้อ <chuckles> ฮะ แต่ดื้อเงียบ แต่คุณแม่ก็พยายามเป็นเพื่อนเขา เป็นกำลังใจให้เขา แล้วก็คอยอยู่เพื่อจะคอยติดตาม
อ๋อ
แล้วก็คอยแนะนำเขา
ครับ
คือพยายามทำหน้าที่ของคุณแม่เท่าที่จะทำได้
แต่ตอนนี้น้องปิ่มก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้บริหารด้วยรับผิดชอบโครงการ
ค่ะ ใช่ อา
ใหญ่ๆหลายร้อยล้านอย่างที่เช่นท่ามหาราชนะครับขณะนี้คุณแม่ก็ทำงานเยอะนะฮะน้องปิ่มครับเห็นบอกโอ้โหดูแลหลายบริษัทเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วน้องปิ่มช่วยยังไงบ้างครับช่วยดูคุณแม่สุขภาพหรือแม้แต่อารมณ์หรือจิตใจเพราะมันดูมันรับผิดชอบเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงครับ
ก็สุขภาพก็พยายามแนะนำเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอยช่วยระวังคุณแม่จะดื้อค่ะ
อ๋อ
จะแบบชอบ
อ๋อนี่คุณแม่ก็ดื้อเหมือนกันนะครับบางที
อา
ตามใจปากตัวเองเงี้ยลูกก็ต้องคอยหาอะไรเมนูสุขภาพมาให้ชิมให้ลองตลอดเวลา
<laughs> อ๋อหมายความว่าแม่ติ๋มนี่ก็ยังแบบเป็นสาวสังคมอ่ะใช่ไหมครับมีพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ต้องไปพบปะสังสรรค์อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ต้องไปทาน
อ๋อ
อ่า โดยเฉพาะกับป้าใหญ่นี่ทานไม่หยุดเลยค่ะ อา ก็ต้องระวังอ้วน อ้วน
แต่ว่าในพออายุอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราเราต้องควบคุมอาหารด้วยไหมครับหรือแม่ติ๋มบอก
คิดว่าเราทานน้อยไปโดยปริยายอยู่แล้ว แต่เราพยายามจะทานอาหารให้เร็วขึ้น ไม่ใช่ว่าทานแล้วนอนเลยอะไรเงี้ย เพราะคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดทานเร็วๆเนี่ยกระเพาะจะได้มีเวลาทำงานตอนเรานอน จะได้ไม่อ้วนมาก
อ๋อ ครับหรืออย่างเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยน้องปิ่มครับอาหารการกินนี่ยังไงฮะ
นะ
อ่าน้องปิ่มเป็นคนดูแลเลยหรือว่า ยังไงฮะ
อ๋อไม่ค่ะ ก็จะมีแม่ครัวที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปิ๋มเกิดอะค่ะ ที่เขาทำอาหารอร่อยค่ะ
ที่รู้ใจเลยนะครับ
ก็จะ รู้ใจว่าเราชอบทานอะไรอะค่ะ ค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่น้องปิ่มก็จะบอกคุณแม่นะเน้นผักหน่อยนะ
ปิ๋มเขาจะทำน้ำผลไม้ให้คุณแม่ น้ำผลไม้ปั่นให้ทานทุกเช้า
อ๋อครับ
อ่า
แล้วเห็นคุณแม่ทำงานเยอะมากนะน้องปิ่มครับแล้ว
ค่ะ
คุยกับคุณแม่บ้างไหมครับคุณแม่เราก็แม่ก็อายุเยอะเราก็มีทรัพย์สมบัติมากแล้วคุณแม่ยังไปทำไปเยอะแยะขนาดเนี้ย
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่คุณแม่จะเป็นคนพูดเองว่าแม่อายุเยอะแล้วแม่อยากพักผ่อน <chuckles> คุณแม่ก็เหนื่อย แต่ก็ยังทำอยู่ทุกวัน เพราะว่าตื่นแต่เช้า ไปทำนู่นทำนี่
อ๋อ
แต่ตอนเย็นก็ไปเล่นเปียโนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังหาความสุขใส่ตัวได้ทุกวัน
หรือการพักผ่อนของคุณแม่คือการทำงานอย่างนี้นะครับแม่ติ๋มครับ
มันคือชีวิต
คือชีวิต
อ่า มันคือชีวิต บอกแล้วว่าถ้าไม่มีงานก็ไม่มีอะไรทำ ไม่รู้จะตื่นขึ้นมาแล้วทำอะไรอ่ะอ่า
อ๋อ ทุกวันนี้ตื่นมาอ่ะทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ
ใช่
มาออฟฟิศหรือสั่งการที่บ้านไหมครับ
คือมันรู้อยู่เลยว่าวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง มันจะมีคิวตลอดนะ ถ้าวันไหนอย่างวันอาทิตย์เนี่ยบางทียังเหงาเลยค่ะ
อ๋อ
ตื่นมาวันอาทิตย์ตกใจมากเลย ไม่รู้ทำอะไรดี
เหงาอีกว่างเกินไป อ๋อที่หมายความว่าหยุดวันที่วันเดียวเหรอครับ
ส่วนเมื่อก่อนนี้ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ แต่ตอนนี้พยายามจันทร์จันทร์ถึงศุกร์
คิดฝันตั้งใจกับลูกสาวคนนี้ไว้ขนาดไหนครับแม่ติ๋มครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าได้อย่างที่สมใจนะคะอ่า
อ๋อ
คือเรียนดีทำงานได้ มีนิสัยดีนะคะ มีเป็นเรียกว่าเขามีสติปัญญาที่ดูแลตัวเองได้นะ เหลืออย่างเดียวคือคู่ครอง ซึ่งอันนี้เราไปกำหนดให้เขาก็ไม่ได้
อ๋อ ครับ
มันหมดสมัยคลุมถุงชน นะคะ ก็พยายามดูว่าเขาเลือกคนที่ดีที่สุดมาเป็นคู่ชีวิต เพราะเขาต้องอยู่กันต่อไปอีกหน่อยเราก็ไม่อยู่แล้ว
อืม อืมครับแม้ว่าตอนนี้ แม่ติ๋มก็อยากจะเป็นอยากจะได้ไงหลานหลานยายแล้วนะครับแต่อีกไม่รู้เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อ ก็ก็แล้วแต่เขาฮะฮะไม่มีข้อกำหนดฮะ
เออ แต่ก็ไม่เหงาเพราะว่าเรามีงานอยู่แล้วนะครับ
ไม่เหงาฮะฮะ
อ๋อ ลูกปิ่มนะครับมีอะไรจะบอกคุณแม่ไหมครับ
ก็ไม่มี ก็ทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็หาความสุขใส่ จะได้ จะได้เรียนรู้จากแม่ไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
เพราะทุกวันนี้คุณแม่ก็สอน ปิ่มต้องดูตรงนี้นะ ปิ่มต้องระวังตรงนี้นะ คุณแม่ก็เหมือนทำงานด้วยกัน คุณแม่ก็สอนไปเรื่อยๆอะค่ะ สอนไปทุกวัน แล้วก็ตักตวง
ใช่
ทุกวันจากตรงที่ได้เนี่ย ได้ฟังได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เป็นครูฝึกครูฝึก
อ๋อ
ถือว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นสำหรับน้องปิ๋มณัฐปรีที่คุณแม่ติ๋มหมายมั่นปั้นมือให้มารับช่วงต่อธุรกิจ ซึ่งน้องปิ๋มก็ตั้งใจและทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่
พี่ติ๋มทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย คิดว่าความสุขของคนเราเนี่ยมันคืออะไรครับ
พี่ติ๋มคิดว่าเป็นความพอใจของตัวเราเองนะฮะถ้าเป็นถ้าถามพี่ติ๋มพี่ติ๋มก็บอกว่าพี่ติ๋มพอใจในชีวิตนะฮะเป็นพอใจในตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงทุกวันนี้สิ่งที่สังคมตอบแทนเราสิ่งที่พ่อแม่ให้กับเรามาการที่เรามีครอบครัวที่ดีนะมีเพื่อนฝูงมีลูกค้าประชาชนทั้งหมดที่ใช้บริการเราและเราสามารถที่จะให้ความปลอดภัยก็ได้พี่ติ๋มถือว่าเป็นความพอใจกับพี่ติ๋มณวันนี้สุขภาพเราก็ดีนะก็ ถือว่าพอใจที่สุดเลยค่ะอาจจะไม่ได้มีเงินทองเยอะแยะแต่ว่าเป็นความพอใจ
อ๋อครับ
มากแล้วอ่าอ่า
น้องปิ๋มนะครับอยู่กับคุณแม่ ไปเที่ยวกับคุณแม่นี่มันเป็นความสุขขนาดไหนครับ
<laughs> ความสุขมากๆ ค่ะก็คิดว่าคุณแม่พูดหมดแล้วอะค่ะก็ก็คือได้เกิดมาในครอบครัวที่ดูแลเรารักเราให้ความอบอุ่นเติมเต็มเราแล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบคือคุณแม่ก็ไม่เคยบอกว่าลูกต้องมาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือคุณแม่ก็ให้โอกาสในการตัดสินใจมาตลอดนะคะก็เลยคิดว่าเนี่ยทุกวันนี้เราก็เห็นอะไรจากที่กลายเป็นแค่ แผนในกระดาษมาจนเป็น finish product แล้วก็มีคนเดินเที่ยวมากมายมีความสุขถ่ายรูป happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ happy เราคิดว่าก็ ก็ มีชีวิตที่ค่อนข้างสมบูรณ์ก็ happy แล้วอะ
สิ่งที่ได้สัมผัสจากการพูดคุยกับคุณแม่ติ๋มและลูกปิ๋มในวันนี้ก็คือ ความรัก ความเข้าใจ การดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งนี่แหละครับ คือตำนาน ปัจจุบัน และอนาคตของพี่ติ๋มสุภาพรรณและลูกสาวคนเก่ง น้องปิ๋มณัฐปรี พิชัยรณรงค์สงคราม แม่เสียดายวันนี้เวลาหมดแล้ว ต้องพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดิมห้าทุ่มตรง คืนนี้นอนหลับฝันดีทุกคน ราตรีสวัสดิ์นะครับ